วันนี้ทางสวนนะครับผมก็จะมาสะสมธาตุอาหาร และควบคุมศัตรูพืชที่เป็นแมลงนะครับผม ต้นฝรั่งต้นนี้เราได้มีการตัดแต่งกิ่งไป แล้วก็ บำรุงสะสมธาตุอาหารไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม ตอนนี้ต้นฝรั่งก็เริ่มแตกยอดออกมาชุดใหม่นะครับผม ส่วนผสมฉีดทางใบวันนี้นะครับผมหนึ่งสารจับใบ สองสาหร่ายทะเลพืชที่ช่วยในการสะสมธาตุอาหารหลักและรองนะครับผม สามตัวควบคุมศัตรูพืชที่เป็น แมลงนะครับผม รวมถึงหนอนเจาะผลหนอนเจาะต้นด้วยนะครับ คือเมทาบิวนะครับผมตัวนี้ ละลายทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็แช่เชื้อไว้ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับผม ส่วนทางดินนะครับผม ผมก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม เราก็จะนำมาใช้งานฉีดพ่นช่วงเย็นๆแดดอ่อนนะครับผม เน้นฉีดใต้ใบนะครับผม ก็จะเป็นแหล่งสะสมของพวกเพลี้ยแป้งไรแดง อ่าสิ่งที่เป็นศัตรูพืชของต้นฝรั่งนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไปพี่นะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆสาระการเกษตรฝากกดติดตามด้วยนะครับ